สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอน สายๆหนีพี่น้องหนีจากบ้านแล้ว มาอยู่หน้า
ย่านดิ
<laughs> ก็จะปิดบ้านแหละแถวเขตเมืองสองคอนพี่น้อง ปิดบ้านแล้ว แต่ว่ามื้อนี้งานบุญบั้งไฟทางบ้านม่วงไข่เมืองไซภูทองพี่น้อง
อืม เขาบอกเอา
เพิ่นสิจูดมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเขตเมืองสองคอนนั่นเพราะว่าเป็น เป็นอันเด้เป็น บองชีแพเสื้อมีคนคนหนึ่งติดนะพี่น้อง มีคนหนึ่งติดเลยกับเพิ่นเลยปิดเลยเพราะว่าย่านเขตนี้ ทางบ้านน้องน้ำนี่แต่ว่าใกล้ๆบ้านเพิ่นน่ะปิดแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จะปิดตามๆกันมาเลยพี่น้องจากจากเดือนใดเพิ่นสิเปิด ก็เลยรีมาอยู่หน้า อยู่หน้าก็ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
พัดลมดิ
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย อยู่หน้าก็ได้ นี่โควิดพี่น้องสถานการณ์โควิดตอนนี้ทั้งฝั่งลาวนะ คนติดเชื้อหลายติพี่น้องถามบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ติดกันแค่อันผู้ที่เพิ่นติด มาแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นมาอัน เพิ่นมาเพิ่นมาแต่ทำงานหั้นนะเพิ่นกว่ามา แต่ว่าการแตกตื่นแบบว่าความย้านกลัวมันก็ แบบบุ่นเลยนะพี่น้องเอ้ย แตกหนี้คนละที่ละทางเลยจ้าไผติเป็นบ่เป็นบัดนี้มันบ่เห็นโตอย่างน้อยบาดเจ็บคอไอว่าซั่นอีกพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด มีแต่ผู้ย้านเฮาก็หนีตัวเฮาก็หนีมาอยู่หน้าไปแล้วเฮาก็ได้ เฮาก็ย้านคือกันพี่น้องเอ้ย
รีบบ่
อยู่หน้าก็ฟังเสียงกะลงว่าเสียงแป้งแป้งแหละ นี่ก็สิเฮ็ดแนวกิน สิ ตำมาม่ากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนั่นโดนเลยตำมื้อน่ะมันพลาด มาตำใหม่พี่น้อง มื้อหน้าน้องน้ำตำให้กินคือแซ่บสุดดอกเฮาก็เลยสิมาตำกินเองเฮาบัด น้องน้ำก็บ่ได้มาดอกพี่น้องมาบ่ได้แล้ว
บามี
ถูกปิดบ้านแล้ว
คิดแหละ
เออ
หากันบ่ได้
ผู้ใดอยากเบิ่งการเคลื่อนไหวก็ช่องของเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ลงคลิปอยู่คู่มื้อ เฮาก็เฮาก็นี่แหละ อยู่ไร่อยู่นา ยามมันแลงก็เข้านอนบ้าน แหละพี่น้องไปแถวป่าแถวดงนี่อยากไปเลาะป่าอยู่จักสิได้อีสัง มันสิมีหยังอยู่บ่เนาะ
หัวจังหวะนี่
อาหารการกินพืช
มันสิมีอยู่บ่เห็ดบด
ไปเลาะเห็ดบ่วะ
น้ำคอนมันสิมี
เข้าป่าเขาได้อยู่เห็นอัน
เห็นเขาได้อยู่บ่
อืม แต่มันสิออกอยู่แล้วเนาะ
ทางนาการน่ะออกเขาอ่ะทานอนแล้วได้
เราจะไปเลาะเห็ดบดกับเฒ่าแม่บ่หาดอกกระเจียวพร้อมบ่
ทางนาการ ผูกงัวไว้เดี๋ยวก็ไป
อืม หาเลาะป่าเนาะใครกว่าใครกว่าอันนี้แหละอยู่ตามป่าอะไรก็
ผูกงัว ผูกงัวไว้หัวไว้เกิน
ดีอย่างหนึ่งพี่น้องหาพืชหาหยังมากินนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้วันวันพระก็เลยบ่ได้ฆ่าสัตว์แต่ว่าสิไปหาอันของป่า มากินคัน
หาแต่
สิได้ นะพี่น้อง
แนวบ่มีวิญญาณก็แนวลมพัดไปกิน
อืม ผักมื้อนี้กินเจ ไปหาเห็ดบดอะไรพี่น้องคันว่าสิได้สิมาน ก็ได้ติดตามไปเบิ่งนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราก็สิตำมาม่าซะก่อน กินตำมาม่าจังสิไป สำหรับ โควิดนะพี่น้องคนกำลังกะติด เพิ่มขึ้นอยู่ ข่าวกับบ่ฮู้ว่าจริงบ่ปลอมดอกพี่น้องข่าวคุมื้อนี้ก็เสพเสพข่าวด้วยความระมัดระวังพี่น้องบางทีก็ปั่นป่วนสร้างกระแส จากอันใดแท้อันใดปลอมโอ้ย จะแม่นคักพี่น้องเอ้ย อ้าวงัวไปล่ะ ปั่นป่วนสร้างกระแสบ่รู้ว่าได้เลยพี่น้องเอ้ยก็ติดตามแต่ว่าก็ความ การระมัดระวังเจ้าของไว้ก็ดีแหละพี่น้องสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเนาะพี่น้อง สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นแบบว่าคุมื้อนี้ก็ คือแบบ มันอยู่ร่วมกันยาก มันอยู่ร่วมกันยากหลาย คืออยู่แบบ อยู่ไกล อยู่ไกลหมู่คือความปลอดภัย <laughs> พี่น้องเอ้ย คุมื้อนี่นะ จังซั่นล่ะ ก็ยังติดตามสถานการณ์โควิดเลยพี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่เห็น น้องน้ำมา อาจสิเฮิงอยู่พี่น้องเป็นเดือนผมหรือว่าแนวใดแหละก็พังเบิ่งสถานการณ์ว่ามันสิ เป็นแนวใด แต่พี่น้องฝั่งไทยติพี่น้องเอ้ยยอดพุ่งขนาดยอดจิตยอดจิตคือพุ่งแท้ขึ้นเป็นพัน เป็นตาย้านเลยพี่น้อง โคตรดี นี่ก็มา คือ อาการโควิดกับบ่ฮู้มันเป็นอะไรพี่น้องมันแพร่มันแบบใหม่บ่หรือใดๆคอมเมนต์บอกเฮาแหน่พี่น้องว่ามันเป็นอะไรแน่ คือมันแนวใด <laughs> ซึ่งคนอยู่ในหมู่บ้าน ก็เป็นไข้เป็นไอเป็นหยังหลายพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่ามัน จากเกิดจากไข้หวัดหรือว่าเกิดจากหยังก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง นั่นแหละมันก็ระแวงไปเบิดทุกอย่างเป็นตาย้าน ซึ่ง อีกบ่โดนบ่นานนี่เพิ่นอาจสิสั่งปิดแล้วแหละพี่น้องปิดหมู่บ้านกั้นบ่ให้ไผออกไผเข้าแล้วแหละ เบิ่งสถานการณ์แล้ว ถ้าอยู่แบบหมู่บ้านเราเองนี่ก็มันก็ปลอดภัยพี่น้องไปมาหาสู่กันได้ถ้าบ่ให้คนอื่นเข้ามานะพี่น้องบ่ให้แบบ คนอื่นเข้ามาปิดไว้เลยนะ ไปมาหาสู่กันได้สำบาย แต่ว่าผู้อื่นผู้หนึ่งนำเข้ามาโดยที่เราบ่ฮู้โตผัดไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันหั้นนะ แบบกิน มันก็มีความเสี่ยงเนาะพี่น้องคือแบบเพิ่นว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดเลย เน่าเบิดก็คือเน่าเบิดเลยพี่น้อง มีความระแวงขึ้นมาเลย โรคโควิดมันบ่แม่นสิคือแบบ เป็นโตคือเสือคือช้างเนาะพี่น้อง เป็นโตคือเสือคือช้างยังว่าสิพอหลีกได้อันนี้จักมันเป็นแนวใด โตมันเป็นแนวใดวินก็ยังบ่ฮู้ อาการก็ยังบ่แน่ชัดเลย นั่นแหละพี่น้อง อาการก็ยังบ่ฮู้แน่ชัดว่ามันเป็นแนวใด มันคือบ่เซาบ่หายจักเทื่อ เศร้าบ่หายจักเถื่อกะ และ มารีอยู่หน้า อยู่ใกล้หมู่ อยู่ใกล้หมู่เอาพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้หมู่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปแถวทุ่งไร่ทุ่งนาแหละที่เขาป่าหาอัน หาเห็ดหาหน่อไม้ ก็ว่ากันไป เลาะหาดอกกระจอกกระเจียวไปแหละพี่น้องได้หยังก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาบ่ได้ก็กลับพาพี่น้องไปเบิ่งป่าเบิ่ง ใบไม้เขียวงาม นั่นแหละพี่น้อง สิพาไปอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ กินข้าวเช้าซะก่อน เอาสิตำมาม่ากินพี่น้องกำลังดังไฟควัน ควันเลย อะไรมาอัปเดตสถานการณ์โควิดซึ่งหลายคนนั่นสิยังบ่ฮู้ เพราะว่าข่าวทางประเทศลาวเรามันบ่ค่อยมีข่าวบ่มีค่อยมีการเสนอข่าวที่แบบ รวดเร็วทันใจหั้นนะ แต่พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเสนอข่าวเลยรวดเร็วทันใจคือลงทุกทุกพื้นที่ ลงทุกพื้นที่แต่ว่าทางลาวเราก็ มีแต่โทรภาพหั่นล่ะ โทรภาพคือโทรทัศน์อะไรพี่น้อง คือนักข่าวเพิ่นบ่ได้ลงทุกพื้นที่หั้นนะ เลยมารายงานให้เบิ่งว่าเขตเฮานี่ก็ กำลังวุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยกำลัง ตื่นวิตกกังวล ตื่นวิตกกังวลคือหมู่บ้านที่มีคนติดนะเพิ่นล็อกดาวน์เลยแบบบ่ให้ไผออกไผเข้า เพราะว่า เพิ่นสิเผาดูอาการนะนะพี่น้อง เผาดูอาการ ก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้องเอ้ย คันเฮาอยู่หน้าแนวนี้ก็บ่เป็นตาย้านปานใด อยู่หน้าแนวนี้ก็ย้านแต่บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เดี๋ยวสิพา ไปเลาะ ป่าสูดอากาศธรรมชาติหนีจากโควิดพี่น้องเอ้ย อันที่ยังบ่ฮู้คืออันที่บ่แน่นอนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าโรคนี้นะมันสิหายไปหรือมันสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันผ่านมาสองปีแล้วปีที่สองกำลังก้าวเข้า ยังบ่หายอยู่ โพดโพดพี่น้องเอ้ยบ่ไหวบ่ไหว